ตอนนี้ฝนตก ไม่รู้ตะวันเดินไปไหน น่าจะเดินลงไปในห้วย ตะวันลูกฝนตกแล้ว ขึ้นบ้านแล้ว เอาเปียกหมดแล้วลูก แม่ก็เลื่อยเนี่ย เลื่อย ไม่รู้เมื่อไหร่จะเสร็จ โอ้โห จะเอาเนี่ย ไม้ตรงเนี้ยนะจะออกให้หมดเลย แล้วเดี๋ยวจะทำที่นั่งนะจ๊ะ เอาไม้สองอันนี้ออก แล้วก็จะทำที่นั่งพัก ตอนนี้ฝนก็มาตก พี่น้องเอ้ย ดูวิ่งขึ้นบ้านกันแล้ว โอ้ย ไป <laughs> วิ่งขึ้นบ้าน <laughs> ฝนตก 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 โอ้ย วิ่งขึ้นบ้านก่อนจ้า โอ้โห โอ้ย ฝนตกเยอะมากเลย เดี๋ยวเข้าไปหลบในเต็นท์ไปลูกไป กำลังจะทำที่นั่งพักตรงหน้าบ้านนะจ๊ะ ตัดต้นข่อยออกแล้วเดี๋ยวหาไม้มาตอกแล้วก็ทำเป็นที่นั่งจ้ะ ฝนก็มาตกพอดีเลย เยอะมากๆ วันนี้ก็ได้เลาะกิ่งสักออกด้วย